วันนี้ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เขตบางพลัด นายจรัลธาดากรรณสูตองคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการ โครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า โดยมีระเบียบวาระการประชุมเพื่อทราบอาทิการรายงานผลการดำเนินงานตามกรอบแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริฉบับที่ หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้า ด้าน คือ ด้านการศึกษา วิจัยสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อนำเทคนิคความรู้วิธีการมาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติในพื้นที่ ด้านการจัดการองค์ความรู้เพิ่มประสิทธิภาพผู้ปฏิบัติงานในโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ ด้านการส่งเสริมการผลิตกล้าหญ้าแฝก การปลูกและการใช้ประโยชน์หญ้าแฝก รวมถึงการประเมินผลสัมฤทธิ์ โครงการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูและพัฒนาระบบนิเวศป่าไม้ ด้านการประชาสัมพันธ์มีการเผยแพร่การดำเนินงานโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกให้เกิดประโยชน์ รวมทั้งการจัดทำแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝก อันเนื่องมาจากพระราชดำริฉบับที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อใช้เป็นกรอบในการดำเนินงานโครงการให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ที่ประชุมได้มีการพิจารณาการปรับปรุงคำสั่งคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีการพิจารณาการจัดการประกวดวิดีโอสั้นเกี่ยวกับหญ้าแฝกของเครือข่ายหญ้าแฝกนานาชาติ เพื่อให้ความรู้หรือส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกในการบรรเทาผลกระทบจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยใช้เทคโนโลยีที่ประหยัด อีกทั้งมีการพิจารณาเรื่องการเตรียมการจัดประชุมหญ้าแฝกนานาชาติ ครั้งที่ เจ็ด อีกด้วย